สวัสดีนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ สลามอะลัยกุมคุณอามีนะอูมะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ ก็กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรนะครับที่ช่วยรักษามดลูก แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวรอให้ ท่านผู้ชมนะครับ แฟนคลับนะครับ เอฟ ซี นะครับ เข้ามา ประมาณสัก คืนนี้ขอสัก หนึ่งพัน คนก็พอนะครับ เพราะว่า คืนนี้มาไวไปไวนะครับ ขอ รบกวนเวลาทุกคนนะครับ เพียงแค่ไม่กี่นาทีนะครับ วันนี้ก็จะมีสมุนไพร มาแนะนำนะครับ ผู้หญิงก็ทานได้ ผู้ชายก็ทานได้นะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับ พี่ฟ้าช่วยกดแชร์หน่อยนะครับ ขอไปนะครับเมื่อกี้สัญญาณขาดหายนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ใครอยากถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ ถามมาได้เกี่ยวกับสมุนไพรหัวข้อด้านบนเลยนะครับ เกี่ยวกับมดลูกตกขาวริดสีดวงใส้เลื่อนกระบังลมหย่อน ฉันมากเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์หน่อยจ้า
เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ใครอยากถามอะไรก็ถามมาได้ ถามมาได้เกี่ยวกับสมุนไพรหัวข้อด้านบนเลยนะครับ
สันมาเข้ามาแล้วช่วยกดแชร์ด้วย สวัสดีคนดูสองร้อยกว่านะครับ ช่วยแชร์กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวถึงพันคนเดี๋ยว เราจะมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับสมุนไพรมดลูกกันนะครับ สวัสดีคนดูสามร้อยกว่าแล้วนะครับ ช่วยกันหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่กดแชร์นะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่ช่วยแชร์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ Facebook จะปิดกั้นนะครับสำหรับ โพสต์ธรรมดาธรรมดาเราก็ต้องใช้กลยุทธ์ในการไลฟ์สดนะครับ เพื่อให้เข้าถึงลูกค้านะครับ แล้วก็ให้เข้าถึงกับ บุคคลที่มีความต้องการนะครับ ในการที่จะรักษา นะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีนะครับ คนดูห้าร้อยคนแล้วนะครับ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับใกล้จะถึงพันคนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเราจะเอาคลิปไลฟ์สดนี้ลง YouTube ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วพลาดนะครับไลฟ์สดนี้ก็สามารถนะครับแอดมาขอลิงก์ได้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งลิงก์ YouTube ให้นะครับ
สวัสดีนะครับ ห้าร้อยคนแล้วนะครับ ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับใกล้จะถึงพันคนแล้วนะครับ เราจะเราจะเอาคลิปไลฟ์สดนี้ ด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วพลาดนะครับไลฟ์สดนี้ก็สามารถนะครับแอดมาขอลิงก์ได้นะครับเดี๋ยวเราจะส่ง
เน็ตมันขาดไหนเดี๋ยว สิ่ง
Ini
นั่นแหละ อืม
Kita
อืม
Wah, tak ada lagi.
ก็สวัสดีคนดูนะครับเจ็ดร้อยคนแล้วนะครับช่วยกันแชร์นะครับ เหลืออีกสามร้อยแล้วนะครับสามร้อยคนนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ เกี่ยวกับมดลูกหย่อนตกขาวริดสีดวงเกี่ยวกับสมุนไพรตัวนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคนละกลุ่มสองกลุ่มนะครับแล้วก็หนึ่งหน้า Facebook นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับตอนนี้ก็คนดูก็เก้าร้อยคนแล้วนะครับ สมุนไพรตัวนี้นะครับ นี่นะครับ
ช่วยกัน
สมุนไพรตัวนี้นะครับ
แชร์
ก็
ส่ง
มีนะครับ ก็เป็นชุดนะครับ ก็ชุดหนึ่งก็มีสามมัดนะครับ ต้มได้นะครับ มัดละ สิบห้าวันนะครับ ได้สามหม้อนะครับ
ครับ
หนึ่งหม้อทานได้สิบห้าวันนะครับ
ก็ เก้า
อ่า สามหม้อก็สี่สิบห้าวัน
ไป
เห็นผลภายในหนึ่งชุดนะครับ ชุดแรกชุดเดียวก็เห็นผลแล้วนะครับ อ่า ท่านใดที่กินได้นะครับ ก็คือคนที่นะครับ อ่า มดลูกหย่อนนะครับ มดลูกต่ำนะครับ อ่า คนที่อยากกระชับช่องคลอด กระชับมดลูก และก็ อ่า ใช้หลังคลอดบุตร เพราะว่าจะช่วยขับน้ำคาว ขอไปด้วยนะครับ เน็ตมันค้างนะครับ อ่า เพราะว่าฝนตกนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ อ่า เราก็จะมาคุยกันต่อนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ อ่า ใช้หลังคลอดบุตรนะครับ ก็จะช่วยขับน้ำคาวปลา และก็ชักมดลูกให้เข้าอู่ โดยไม่มีผลต่อน้ำนมนะครับ ทำให้น้ำนมมีเพิ่มมากกว่าปกติด้วยนะครับ
ใช้หลัง นะครับก็จะช่วยขับน้ำขับปลา
และก็สมุนไพรตัวนี้ยังช่วยแก้อาการตกขาว
โดยไม่มี ต่อน้ำนมนะครับทำให้น้ำนมมีเพิ่มมากกว่า
ดับกลิ่นไม่พึงปรารถนา แก้ปวดท้องประจำเดือนแก้ประจำเดือนมาไม่ปกติ
ด้วยนะครับ แล้วก็สมุนไพรตัวนี้ยังช่วยแก้อาการตกขาว
ใช้รักษามดลูกนะครับ
ดับกลิ่นไม่พึง
แล้วก็ปรับสภาพมดลูกนะครับ
หนา แก้ปวดท้องประจำเดือน
ให้ปกตินะครับ เตรียมพร้อมตั้งครรภ์นะครับ ในรายที่มีบุตรยากนะครับ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับซีสต์เนื้องอกผังผืดร่วมด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ เป็นสมุนไพรนะครับ รักษาเนื้องอกมดลูกซีสต์มดลูกโตนะครับ อ่า แล้วก็สตรีวัยทองริดสีดวงนะครับ อ่า มะเร็งระยะแรกเริ่มน้ำเหลืองเสียนะครับ แล้วก็ความดันสูงนะครับ อ่า คุณแม่หลังคลอดบุตรนี้ก็สามารถ อ่า ทานได้นะครับ อ่า อาการข้างเคียงที่อาจเกิดนะครับ ก็คืออาจจะมีการขับของเสียออกมาในช่วงแรกนะครับ ซึ่งเป็นปกติที่เกิดขึ้นได้นะครับ หรืออาจมีความรู้สึกนะครับ ถึงการหดรัดมดลูกในช่วงแรกนะครับ เนื่องจากยามีฤทธิ์ หดกระชับมดลูก ซึ่งจะค่อยๆหายไปเองนะครับ แล้วก็ชักมดลูกให้เข้าอู่บำรุงกำลังนะครับ ตัวนี้ก็กระชับมดลูก กระชับช่องคลอด แก้มดลูกหย่อนมดลูกต่ำนะครับ สนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ก็ที่เบอร์ด้านบนนะครับ ปักหมุดไว้ให้แล้วด้วยนะครับ อ่า ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ นะครับ เจ็ด สี่ เก้า สองหกหกเจ็ด นะครับ สนใจสั่งซื้อโทรเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะครับ ก็ขายชุดละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นี่นะครับ หนึ่งชุดทานได้ สี่สิบห้า วันนะครับ ต้มได้ สามหม้อเห็นผลนะครับ ภายในชุดแรกนะครับ ต้มกับหม้อสเตนเลสนะครับ หรือหม้อดินก็ได้ หรือจะต้มกับเตาแก๊สก็ได้ แต่ย้ำต้องเป็นหม้อสเตนเลสนะครับ หม้ออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หม้อเคลือบนะครับ หม้ออะไรก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่หม้อเคลือบนะครับ สมุนไพรตัวนี้นะครับ ทานนะครับ เช้าเที่ยง เย็นก่อนอาหารนะครับ วันละสามเวลานะครับ ให้ทานครั้งละหนึ่งแก้วหรือจะจิบเบาๆเรื่อยๆก็ได้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่เคยทานสมุนไพรนะครับ ถ้าทานก่อนอาหารนะครับ แนะนำนะครับ ถ้าท่านทานแล้วมีอาการมึนหัวนิดหน่อยนะครับ ก็ทานเสร็จก็ให้รีบทานข้าวนะครับ หรือทานอาหารตามไปได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอ อ่า ไม่ต้องรอเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็สามารถทานได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ขอดูรีวิวนะครับ สำหรับลูกค้าที่เคยสั่งซื้อนะครับ เคยทานจริงนะครับ แล้วก็หายนะครับ ก็สามารถเข้ามาขอดูรีวิวได้ที่ ไลน์แอดนะครับ ก็กดลิงก์เลยนะครับ ไลน์แอดก็จะขึ้นมานะครับ หรือสะดวกนะครับ ถ้าท่านใดไม่มี ไลน์แอดนะครับ ให้แอดไลน์นะครับ ให้แอดไลน์ที่ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ หรือท่านใดที่ไม่สะดวกอีกนะครับ เรามีลิงก์นะครับ ลิงก์ของแฟนเพจนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับ มีลิงก์อยู่นะครับ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ก็สามารถสั่งซื้อได้เลย จะมีคำสั่งซื้อนะครับสมมติว่าลูกค้าทักเข้าไปเราก็จะมี ข้อความตอบอัตโนมัติให้นะครับ ให้ท่านเลือกเอานะครับ ว่าจะซื้อกี่ชุดนะครับ แล้วเราก็มีเลขบัญชีนะครับ มีการ สำหรับลูกค้านะครับ มีวิธีชำระก็สามวิธีให้เลือกนะครับ ช่องทางที่หนึ่งชำระด้วยเงินนะครับ ก็คือโอนเข้าบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะครับ อ่าแล้วก็ช่องทางที่สองนะครับ ก็โอนเข้าเบอร์พร้อมเพย์ของแม่ค้านะครับ ไม่เสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนะครับ ช่องทางที่สามก็คือสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะครับ บ้านอาจจะอยู่ไกลจากธนาคารไม่สามารถออกมาได้ หรือไม่สะดวกที่จะโอน เรามีบริการเก็บปลายทางให้ท่านนะครับ สามารถจ่ายหน้าบ้านของท่านได้เลยนะครับ ของถึงจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ แต่ท่านต้องบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะครับ จากปกตินะครับ ชุดละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทสำหรับลูกค้าที่โอนนะครับ ส่วนลูกค้าที่ เก็บปลายทางก็ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ สนใจสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้าสองหกหกเจ็ด นะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยว ครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับ ผมจะมาไลฟ์สดเกี่ยวกับยาตัวใหม่เป็นสมุนไพรนะครับ ที่บำรุงกำลังได้ดีอีกสมุนไพรหนึ่งนะครับ เป็นยาชุดนะครับ แต่นะครับที่เน้นหลักๆก็คือบำรุงกำลังกับนะครับ คนที่ ปวดชานะครับ มือชาแล้วก็สามารถบำรุงกระดูกได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราพร้อมเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาโชว์ให้ท่านดูนะครับ และก็จะมาเสนอขายด้วยนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่พลาดนะครับ ในการไลฟ์สดใน ครั้งนี้นะครับ อา อาจจะทำงานอยู่เลิกงานหรืออาจจะนอนหลับไปแล้วนะครับ ก็ถ้าตื่นเช้ามาสามารถกดดูย้อนหลังหรือสามารถ เข้ามาแอดมานะครับที่ Facebook นี้นะครับ หรือแอดไลน์ที่ ไอ ดี ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง หก หก เจ็ด นะครับ สามารถขอลิงก์ของ YouTube ได้ เดี๋ยวเราจะลง YouTube อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ที่รบกวนนะครับ สวัสดีคนดูขอบคุณทุกท่านเลยนะครับสำหรับคนดูคืนนี้ สองพันห้าร้อย คนนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ เข้ามาดูกันเยอะๆ เข้ามาดูกันทุกวันนะครับ เราจะมีสมุนไพรแล้วก็ เราจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็การดูแลรักษานะครับ ด้วยสมุนไพรนะครับ แต่เรานะครับจะแนะนำให้ไปถ้าท่านใดอยากไปพบแพทย์เราก็ไม่ได้ห้ามนะครับ เพราะว่าเรานะครับบอกแล้วว่าเราเป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับ ให้ท่านนะครับ ท่านไปหาหมอแล้วไม่หายนะครับ เรายินดีแนะนำสมุนไพรของเราเป็นทางเลือกสุดท้ายให้กับท่านนะครับ อ่าก็ขอขอบคุณมากนะครับ สองพันเจ็ดร้อย กว่าแล้วนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้ผมก็รบกวนเวลาท่านมามากพอแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้ริสกีเพิ่มพูนนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้ปลอดภัยจากเชื้อ โควิด สิบเก้า ทุกท่านนะครับ เราก็ต้องการนะครับ เราก็ป้องกันนะครับ ตามที่รัฐบาลแนะนำนะครับ เราอย่าดื้อนะครับ เราต้องปฏิบัติตามคำสั่งนะครับ ต้องอยู่บ้านกันนะครับ ผมรู้นะครับว่าทุกคนได้รับความเดือดร้อนนะครับ ผมก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกัน แต่ว่าเราต้องอดทนนะครับ ความอดทนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้จิตใจของเราเข้มแข็งนะครับ อดทนนะครับ ไม่ว่าจะโดนภัยพิบัติโดนบาลาใดๆนะครับ เราต้องอดทนนะครับ เพราะว่าเราอยู่บนดุนยานี้ได้ไม่นานนะครับ อยู่บนโลกนี้ได้ไม่นาน ไม่รู้วันไหนเราก็จะกลับไปสู่ความเมตตาของ พระองค์นะครับ เพราะว่าเพราะฉะนั้นนะครับที่พาไปได้ก็คืออามานนะครับอิบาดัตและก็ความดีที่เราทำไว้นะครับ ไม่ใช่หน้าที่การงานและก็ไม่ใช่เงินทองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่เสียดายเงินทองนะครับ บอกว่าแพงบ้างอะไรบ้าง หนึ่งพัน ไม่รักษานะครับจำไว้นะครับ ผมไม่ได้ว่านะครับ ก็คือบอกว่าก็คือว่าถ้าสมมุติว่าสุขภาพไม่ดีอย่างเช่นคนที่มดลูกหย่อนนะครับ คุณก็ไปทำงานไม่ได้ เพราะว่ามันต้องเดินใช่ไหมครับ พอเดินแล้วมดลูกที่หย่อนออกมาก็จะไปเสียดสีทำให้เจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องเสียเงิน หนึ่งพัน หรือ เก้าร้อยห้าสิบ บาท รักษาอาการให้หายก่อน ก่อนที่คุณจะไปทำงานนะครับ เงินทองเป็นของนอกกายนะครับ ถ้าไม่ตายก็หาได้ แต่สุขภาพที่ดีนะครับ เราจะไปหาที่ไหนถ้าเราไม่รักษานะครับ ส่วนคนที่เป็นริดสีดวงนะครับ ระยะสุดท้ายแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ไปผ่าตัดนะครับ ถ้าใครไม่กล้าผ่าตัดไม่อยากผ่าตัดอ่าเราก็มีสมุนไพรนะครับ ที่จะแนะนำนะครับ ให้ท่านทานนะครับ แต่ว่าทานชุดนี้แล้วก็จะบวกไปอีกสองถุงก็คือเป็นสมุนไพรตัวอื่นนะครับ แล้วก็ราคาก็จะขึ้นอีกนะครับ รับรองนะครับ ก็หายนะครับ ถ้าสมมุติว่ากินตามที่เราแนะนำนะครับ เรานะครับต้องกินตามที่แนะนำด้วยนะครับ อย่าทานของหมักดองนะครับ สมุนไพรของผมนี้ห้ามทานของหมักดองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ โอ้ สามพันห้าร้อย คนแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ อ่า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอจบไลฟ์สดเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ